ก็กราบสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับครูพีมในวิชาสุขศึกษานะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องอวัยวะภายในนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ ร่างกายของเรานะครับ ก็จะแบ่งอวัยวะออกเป็น สองประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง อวัยวะภายนอก อวัยวะภายนอกเนี่ยเป็นอวัยวะที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาของเรานะครับ ก็คืออวัยวะภายนอกนั่นเอง ส่วนแบบที่สอง นะครับ ก็คืออวัยวะภายใน ซึ่งอวัยวะภายในเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เพราะว่ามันอยู่ข้างในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือเรื่องของอวัยวะภายในกันนะครับ อ่าเรามาดูกันเลยครับผม อวัยวะแรกนะครับ สมอง นะ ก็เป็นอวัยวะที่สำคัญของระบบประสาท นะครับ อ่าเรามาดูกัน นะ อ่าตำแหน่งนะครับ ก็จะอยู่ภายในกะโหลกศีรษะครับ ก็คือจะเป็นก้อนเนื้อนุ่มๆเนาะ ลักษณะของมันก็คือเป็นก้อนเนื้อนุ่มๆ แบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ สมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง และสมองส่วนหลังนะครับ หน้าที่ของมันก็คือควบคุมการทำงานของร่างกายของเรานั่นเองนะครับ ทุกอย่างที่เกิดจากการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ มันก็จะมาจากการสั่งการที่สมองของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอวัยวะที่สองกันเลยครับ จากรูปอวัยวะอะไรเอ่ยทุกคน ใครตอบได้บ้างลองลองนึกคำตอบกันดูนะครับ อวัยวะที่สองนะครับ หัวใจนะ หัวใจก็เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของระบบไหลเวียนเลือดนะ ของระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ถ้าหัวใจไม่ทำงานก็ เสียชีวิตนะครับอ่ะมาดูกันตำแหน่งนะครับ จะอยู่บริเวณทรวงอก อยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้าง จะอยู่ บริเวณข้างซ้ายนะครับผม อยู่บริเวณข้างซ้ายนะ อ่าเรามาดูลักษณะของมันกัน ลักษณะของมันนะครับ ก็คือจะมีลักษณะที่คล้ายดอกบัวตูม แบ่งออกเป็นสี่ห้อง แล้วก็มีขนาดเท่ากำปั้นของเจ้าของนะครับ ยิ่งกำปั้นใหญ่ หัวใจก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นตามขนาดกำมือของเรานะครับ อ่าเรามาดูหน้าที่กันครับ หน้าที่ของมันก็คือสูบฉีดโลหิตหรือสูบฉีดเลือดนะครับ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอวัยวะที่สามกันเลยครับ อ่าจากรูปนะครับ อวัยวะอะไรเอ่ย ใครตอบได้ลองตอบมาดูนะครับ อ่าอวัยวะที่สามครับ ตับ นะ ก็จะเป็นอวัยวะสำคัญอีกอย่างหนึ่งของระบบย่อยอาหารนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะลักษณะของมันเป็นอย่างไร อ่ะ ตำแหน่งครับ ตั้งอยู่ด้านขวาบนของช่องท้องนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับกระบังลมของด้านขวาเช่นเดียวกันนะครับ อ่าเรามาดูลักษณะของมันครับ ก็จะเป็นรูปร่างคล้ายลิ่มมีสีน้ำตาลแกมแดงนะ ลักษณะเป็นสองกลีบนะครับ ขนาดไม่เท่ากันนะ เล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งนะครับ อ่าเราดูหน้าที่ครับ หน้าที่ก็คือขับสารพิษออกจากร่างกายและผลิตน้ำดี ซึ่ง มีส่วนสำคัญในการ ย่อยอาหารนะครับ ผมก็จะไปพ่วงกับกระเพาะอาหารของเรานั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอวัยวะที่สี่กันเลยครับ อวัยวะที่สี่นะครับ ไต นะครับ ก็เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของระบบด้านขับถ่าย ทางปัสสาวะนะครับ อ่าเรามาดูตำแหน่งกันครับ ตำแหน่งตำแหน่งนะครับ ขออภัยครับ ตำแหน่งครับ ตั้งอยู่ด้านล่างของช่องท้องด้านซ้ายและขวา ใกล้กับกระดูกสันหลังนะ โดยยึดติดอยู่กับกระบังลม นะ ก็จะมีทั้งสองข้างนะครับ ไตเราจะมีสองข้างนะครับ คือข้างซ้ายและข้างขวานะ อ่า ลักษณะครับ รูปร่างของมันจะคล้ายเมล็ดถั่วแดงนะครับ คล้ายเมล็ดถั่วแดง มีขนาดเท่ากำมือนะครับ แล้วก็มีสีน้ำตาลแกมแดงด้วยนะครับ หน้าที่ของมันครับ ก็คือกรองของเสียออกจากเลือดและขับออกมาพร้อมกับในรูปแบบของปัสสาวะหรือฉี่ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือช่วยรักษาสมดุลน้ำในร่างกายนะครับ รวมถึงเกลือแร่ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอวัยวะที่ห้ากันเลยครับ อ่าจากรูปนะครับ ก็มีสองข้างเนาะก็คือปอดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของระบบหายใจ นะ อ่าตำแหน่งครับ ก็อยู่ในโพรงทรวงอกนะครับ โดยมีสองข้าง ข้างซ้ายและก็ข้างขวานะครับ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำขนาดใหญ่ที่มีความยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่นในตัวนะครับ ก็จะมี ถุงลมปอดอยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็จะเป็นฟองน้ำนะครับ ยืดหยุ่นหายใจเข้าก็จะพอง หายใจออกมันก็จะหดลงนะครับ อ่าหน้าที่ครับ ก็คือฟอกเลือดนั่นเองก็คือจะเป็นการฟอกเลือดเอา สารที่มันเป็นสารพวกของเสียนะครับ ออกไปนะครับ การหายใจออกก็จะเป็นหายใจเอา คาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนะครับ เพื่อทำการฟอกเลือดให้มันดีขึ้นนั่นเอง ส่วนหายใจเข้าก็จะได้รับออกซิเจนเข้าไปนะครับ ก็ สัมพันธ์กันนะครับ ว่าหายใจเข้าก็จะได้ออกซิเจนนะครับ หายใจออกก็จะเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนะครับ เรามาดูอวัยวะต่อไปกันเลยครับ อ่ามาแล้วครับ อวัยวะที่หก อวัยวะนี้ก็สำคัญไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ ก็คือกระเพาะอาหารนั่นเองนะ กระเพาะอาหารนะครับ ก็เป็นอวัยวะสำคัญของระบบย่อยอาหารเช่นเดียวกันนะครับ ตำแหน่งครับ อยู่บริเวณช่องท้องและมีส่วนปลายงอลงไปนะครับ ลงไปด้านทางขวานะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันครับ ก็เป็นถุงกล้ามเนื้อใหญ่มีความเหนียวและยืดหยุ่นเพื่อรับอาหารได้นะครับ ที่มันมีความยืดยืดหยุ่นของมันคือเวลาเราทานอาหารหรือทานน้ำไปนะครับ มันก็จะขยายตัวนะครับ ที่มันมีความยืดหยุ่นนี้คือเพื่อรองรับอาหารปริมาณที่มากได้นะครับผมแต่มากในที่นี้คือจะต้องไม่มากจนเกินไปด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนหน้าที่ครับก็เป็นที่เก็บอาหารแล้วก็ย่อยอาหารนะครับ อ่าเรามาดูอวัยวะสุดท้ายกันดีกว่าครับ อวัยวะสุดท้ายแล้วครับ ก็คือที่ต่อจากกระเพาะอาหารก็คือลำไส้นั่นเองครับลำไส้นะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ตำแหน่งครับก็อยู่ในช่องท้องตอนบนครับ ซึ่งมีต่อจากกระเพาะอาหารของเรานั่นเองนะครับ โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่นะครับ ลักษณะครับก็เป็นท่อกลวงนะครับ ท่อกลวงยาวขดไปขดมานะครับ แบ่งเป็นสองส่วนคือลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับ ตรงที่อยู่ตรงกลางนี่นะครับ ก็จะเป็นของลำไส้เล็กนะ แล้วก็ที่อยู่รอบๆด้านนอกสุดก็คือลำไส้ใหญ่รวมถึงปลายทวารหนักนั่นเองครับ หน้าที่ของมันครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแยกหน้าที่กันนะครับลำไส้เล็กเนี่ยที่ต่อจากกระเพาะอาหารนะครับ ก็จะทำหน้าที่ย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารเพื่อเข้าสู่กระแสเลือด นะครับ ดูดสารอาหารมาเลี้ยงร่างกายเรานั่นเองนะครับ ส่วนลำไส้ใหญ่นะครับ ก็จะทำหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่จากกากอาหารและก็ขับถ่ายเป็นอุจจาระนะครับ จนมันเคลื่อนที่ไปยังทวารหนักนั่นเอง อ่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอวัยวะภายในทั้งเจ็ดก็ เราได้รู้ไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็น แบบฝึกหัดท้ายเรื่องนะครับ ก็จะให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่หนึ่งอวัยวะใดที่ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดนะครับ ไปเลี้ยงทั่วร่างกาย อ่าข้อนี้ตอบอะไรเราไปตอบกันดูนะครับ ข้อที่สองครับ ตอนนี้ สถานการณ์เนี่ยโควิด สิบเก้า นักเรียนควรจะดูเอาดูแลอวัยวะใดเป็นพิเศษเลยตอนนี้ โควิด สิบเก้า นี่มันมีผลกับอวัยวะใดนะครับ สาม ถ้านักเรียนนะครับทานอาหารหรือดื่มน้ำมากเกินไปนะครับ อาหารและน้ำจะมีผล และอาหารและน้ำเนี่ยจะเข้าไปสู่ที่อวัยวะใด นะครับ ก็อย่าลืมทำใส่ลงสมุดกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอวัยวะภายในทั้งเจ็ดที่เรียนกันไปเมื่อสักครู่นี้ ยังไงก็ขอให้ไปทบทวนความรู้กันเยอะๆนะครับ สวัสดีครูพีก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันในชั่วโมงหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย